อันนี้รายละเอียดก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ ค่าบริการหมื่นสี่เนาะ ของใช้จ่ายส่วนตัวเลยก็มาเอง แล้วก็ เรียนอะไรอย่างเงี้ย
ฮัลโหลหนึ่งสอง ฮัลโหลเทสหนึ่งสองสามสี่ เทสเทสหนึ่งสองสามสี่
แรกๆส่วนใหญ่ก็
เทสเทสหนึ่งสองสามสี่
ใช่
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสอง
มาอยู่ได้ไหมก็จะได้มีเพื่อนคุยแล้วก็มีคนคุยมีเตียงมานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีสาวๆหนุ่มทำอะไรเดี๋ยวทำกิจกรรมกันเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสอง รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศกิจกรรม ที่บ้านพักผู้สูงอายุเรากำลังจัดนะครับ เราจะจัดแบบนี้ทุกวันจันทร์ เพื่อผู้สูงอายุในบ้านของเรา มีความสุขแล้วก็ไม่เหงาด้วยนะครับ เดี๋ยวรอคุณพ่อสักครู่นะครับ
ขอกรุณาอยู่ในความสงบนะคะ ไปอยากให้ตัวเองนั่ง เรียนหลวงพี่ นั่งเรียนหลวงพี่หญิงค่ะ เอาแม่มาใส่นะคะเขาจะเอาแม่มาใส่ ไม่สวยนะ ไม่เป็นไร นี่เจอต้อง สวัสดีค่ะขอขอสวัสดีค่ะ ไม่ ต้องอ่ะมองก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อนาทีพวกเนียค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ อ๋อให้กินสองลูกสองลูกถูกแล้วได้การได้งานจริงเลย สวัสดีค่ะ น้ำจิ้มหวานไม่เผ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มหวาน จำได้ป่ะ
อ่าเดี๋ยวมานะสาวๆนะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ตรงไหนล่ะ ฮะมาคนอ๋อแค่ แบบ มีคนมาดู ที่นำเข้าเลยนะนำเข้ามาจากตลาดสวนน้ำม่วง กระเทียมก็นำเข้า นำเข้ามาจากไหนรู้ไหม สวนหลังบ้าน เดี๋ยวเก่งนะคะ
โอ้ยต้องออกเท้าเลยไป
อ้าวถ่ายรูปหน่อยจะลงประกาศจับหน่อยนี่ จะลงประกาศจับอ่ะหนึ่ง สองยิ้มหวานหน่อย
พร้อมไหม อ้าวพร้อมไหมอ้าวทำเลย โอเค
มาแล้วครับ
อ้าว ไลฟ์แล้ว
ครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับผม มาวันนี้ PHO NING จะพามาดูบรรยากาศไลฟ์สด กิจกรรมนะครับของบ้านพักผู้สูงอายุคาเมเลียนจันทบุรีของเราไปตามมาเลย สวัสดีหนุ่มๆสาวๆทำอะไรกันอยู่ สวัสดีจ้าสวัสดีอ่ามาเลย โอ้นี่ เชฟใหญ่นะครับจากราชบุรีใช่ไหมพี่ดุ อันนี้
เชฟใหญ่แล้วกัน
เชฟใหญ่ อันนี้เชฟใหญ่จากขลุงใช่ไหม จันทบุรี นี่เชฟใหญ่จากจันทบุรี นะ นี่เชฟใหญ่จาก ลำไพพันนีใช่ไหม นี่อาจารย์กัญญานะคุณแม่มาจากไหนนะ มาจากเขาเพชรกูฏใช่ไหม เออ นะ พระลูกมาจากไหน จันทบุรีเออ เอาละ วันนี้เราจะมา
เนื้อกับแม่
ทำอะไรกันเนี่ยเรามาทำอะไรกันเนี่ย
ทำอะไรกัน
ป้าอาทำอะไร โอ้ ดีดี ยายบ้ายทำอะไรอยู่เนี่ยทำอะไรอยู่ อ๋อ ครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศของบ้านพักผู้สูงอายุของพวกเรานะครับที่เราทำกิจกรรมด้วยกันนะแล้วจะพาไปดูบรรยากาศอีกหลายๆที่นะครับว่าเขาทำอะไรยังไงกันบ้างเนาะที่นี่เรามีอยู่สี่วอร์ดนะครับสี่แผนกด้วยกันที่อยู่ที่นี่แผนกชวนชมแผนกวอร์ดชวนชมวอร์ดเครื่องฟ้าวอร์ดดาวเรืองวอร์ดมะลิไปเดี๋ยวพ่อหนิงจะพาไปดูรวมก่อนนะแล้วก็จะพาให้เราได้เห็นนะครับอ่ะเดี๋ยวตามมาเยี่ยมใหม่นะไปดูวอร์ดอื่นก่อนว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะทุกคนตามมาเลยมีความตัวนี้ที่นี่ก็จะมีลิฟต์ด้วยนะครับเพื่อบริการผู้สูงอายุที่ขึ้นลงชั้นหนึ่งชั้นสองข้างบนก็จะเป็นผู้สูงอายุที่แข็งแรงขึ้นหน่อยนะครับท่านดูแลตัวเองนะแข็งแรงสัญญาณอาจจะหายหน่อยนะครับสัญญาณอาจจะหายหน่อยตามที่นี่ลิฟต์เราก็จะปรับปรุงเร็วๆนี้อยู่นะครับเพราะมีแผนในอนาคตเพราะว่านี่ก็อยากที่จะปรับปรุงใหม่ทำใหม่ให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับไปมาตามตามเข้ามาแล้วมาแล้วสวัสดีสาวๆทำอะไรกันอยู่จ๊ะอ่ามาเลยมาดูว่าทำอะไรกัน
เขาหลัง
ไส้อันนี้ทอดนะและไส้กรอกทอดใช่ไหมไหนก่อนนะว่าอร่อยไหมอืมถูกยังถูกแล้วนะเดี๋ยวเสด็จน้ำมันก่อนนี่เราก็จะมีกิจกรรมทุกอย่างนะครับในช่วงเช้าเราส่วนใหญ่ก็จะทำการช่วงเช้าช่วงบ่ายแล้วก็อย่างเช่นวันจันทร์เนี่ยวันนี้ให้แต่ละวอร์ดนะครับก็ให้เจ้าหน้าที่คิดกิจกรรมกันเนาะว่าจะทำอะไรกับข้าวทำขนมทำอะไรแม่ทำอะไรเก่งจังเลยเนี่ยนะเก่งจังเลย
ซอส ซอสลงมา
เป็นหัวหน้าเชฟจากไหนเมื่อก่อนเนี่ยจากที่ไหนนะเคยเป็นเชฟที่ไหนจากตราดเหรอจากไหนนะ
จากจังหวัดตราด
จากจังหวัดตราดนะครับส่งเข้าประกวดนะ
ประกวดได้ที่หนึ่งด้วยนะ
เดินที่หนึ่งอะไร
ได้ ใบเขาเรียกอะไรอ่ะเขียวๆที่แขวนร้านอ่ะ
อ๋อ
รับรองคุณภาพอ่ะ
อืมดีดี
จากผู้ว่า
ไอ้บุ๊คเช็คด้านหลังให้หน่อยเขาทำเขาเตรียมหรือยังเดี๋ยวพ่อจะไปด้านหลัง
ขายมาตั้ง
รอก่อนนะ อร่อยมาก
ขายมาตั้งสามสิบปี
ๆเลิกขายเลยไหม
ขายอาหารแบบหลัง ใน
อืม
ร้าน
อืม
เก้า
เออ
แบบนั้นนะ
อ๋อ
ทำแบบนั้นแหละ ก็คนสวยๆก็อย่างอย่างอย่าง
อืม อืม
มีลูกจ้าง
อืม
สิบกว่าคน
อ๋อ
อันเดียว
อร่อยมากๆเลยอร่อยมากๆเลย เดี๋ยวนะรอก่อนนะ
เออ
พอไหม เรียบร้อยไหม ไอ้บุ๋ม เดี๋ยวโป้ได้เห็น เดี๋ยวโป้อร่อยไหม
ฮัลโหลหนึ่งสอง
เก็บขายปั๊บ อืม อืม เป็นไงอร่อยไหม อ่ะ
เต็มปากอยู่
อร่อยเหรอเต็มปากอยู่อืมครับ เห็นไหมครับนี่ก็ น้ำแข็งใสนะไปเดี๋ยว พ่อจะพากลับไปดูด้านหน้าอีกเมื่อกี้ด้านหน้าเราดูแป๊บหนึ่งนะไปเดี๋ยวตามมาไป หนุ่มๆเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่นะ เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่ไป ครับ เดี๋ยวพ่อให้ดูบ้านพระผู้สูงอายุพ่อนิดหนึ่งนะ ตรงนี้ วางก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องกายภาพนะครับทุกๆเช้าเนี่ยผู้สูงอายุก็จะมาออกกำลังกายเนาะที่อยู่ที่นี่นะตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว มีโภชนาการไปเดี๋ยวตามมาดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตามมาดูหน่อย เดี๋ยวพ่ออยากพามาดู ห้องกายภาพบำบัด สำหรับผู้สูงอายุ นี่ พอดีช่วงบ่ายก็จะไปทำกิจกรรมตามห้องกันนะครับอันนี้ช่วงเช้านี่ก็เต็มเลยนะครับที่ที่นี่จะเต็มเลย นะครับอันนี้เห็นบรรยากาศไปเดี๋ยวไป ต่อไป เดี๋ยวพามาดูห้องครัวหน่อยว่าห้องครัว บ้านพักผู้สูงอายุเราเป็นอย่างไรบ้าง ครับมาตามมาเลย อันนี้แบบ exclusive มากนะครับทำพ่อพามาดูทุกที่เลยนะครับบ้านพักผู้สูงอายุของพวกเรา ให้ดูแบบเร็วๆ สวัสดีจ้า นะครับนี่แม่ครัวเราก็ทำกับข้าวทำอาหารที่นี่นะครับ ก็สะอาดสะอ้านนะครับ อาหารก็อร่อยนะครับ เออสวัสดีครับ สวัสดีนะครับในพี่ตา นะครับทำกับข้าวอาหารให้พวกเรานะครับ ทุกคนก็ นะครับทำอย่างดีนะครับ อาหารการกินอะไรต่างๆ ผู้สูงอายุก็มีความสุขมากๆนะครับ ผมไปเดี๋ยวพ่อพาไปดูที่อื่น ไปไปต่อกันนะจ้าจ้าจ้า อืม อ่ามาเลย ก็ท่านใดมีพ่อมีแม่มีคนรู้จักนะครับ ที่บ้านไม่มีคนดูแลหรืออยากให้เราช่วยดูแล นะก็ติดต่อพ่อมานะครับ ที่นี่คือบ้านพักผู้สูงอายุคาเมเลียนจันทบุรีบริการเปิดบริการ มาแล้ว เอ่อ เปิดบริการมาแล้ว ยี่สิบห้า ปีนะครับ ที่นี่อ่า ด้านหน้า ก็จะทำ ขนมเหมือนเดิม อ่าอ่าไปดูกันก่อน อร่อยไหม เอ้าทำไมพ่อได้กินแล้ว <laughs> อ่า นี่นี่ นะครับ อืม มา เสร็จหรือยัง อันนี้เป็นอะไรนะ ยำ ยำปูอัดเนาะ เออ อ๋อ เออ เออ อืม อืม ครับ อร่อยไหม อร่อยเนาะ เออ ดีดี ครับ อืม นี่ พี่ดูด ได้ทานหรือยัง หมดแล้ว ทานจนหมดแล้วนะ ไป เดี๋ยวพ่อจะปิดไลฟ์สดก่อนนะ เดี๋ยวมาปิดตรงนี้หน่อย แบงค์แบงค์ อืม ตรงนี้ อืม อืม หัน อืม อืม โอเค อืม อ่า เอาละก็ ที่นี่ก็คือบ้านพัก ผู้สูงอายุคาเมเลียนจันทบุรีนะครับ ที่นี่มีพื้นที่ประมาณ สิบแปด ไร่ นะ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ สิบห้า ไร่ เพราะว่าคลองด้านหลังตัดไป สาม ไร่นะครับ เป็นคลองลำไพภักดี อยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลนะ ตรงนี้เซ็นทรัลมองไปก็เห็นนะ เซ็นทรัลประมาณ สามสี่ร้อย เมตรนะครับ อยู่ใกล้ๆนี่เองเดินไปก็ได้นะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆโบสถ์แม่พระ นะครับ ประมาณ กิโลหนึ่งจากนี้ไม่ไกลนะครับ ที่นี่อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ ผมก็ท่านใดที่มีผู้สูงอายุ หรือมีคน ในบ้านนะครับ ที่ไม่มีคนดูแลบางทีเราก็ออกไปทำงานกันท่านก็อยู่คนเดียวก็สามารถมา ฝากพวกเราบริการดูแล ไว้ได้นะครับ ที่นี่ค่าบริการที่นี่ไม่แพงนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ค่าอยู่ค่ากินค่าอาหารค่าดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่นี่เราก็ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ที่ดูแลที่นี่นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเดี๋ยว พ่อก็จะมาไลฟ์สดให้ ดูอีกทีหลังนะครับ ว่าห้องเป็นอย่างไรเรามีกิจกรรมอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ผ่านทาง อ่า YouTube นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ